สวัสดี นักเรียนทุกท่านนะครับกับผมครูบอยสกายนะ วันนี้นะครับก็มาสอนนะครับ การใช้งานคอมพิวเตอร์เบื้องต้นกันแล้วกันนะครับ การแบ่ง partition นะครับไดร์ C ไดร์ D เนี่ย ทำกันยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะลง Windows แล้ว ตอนนั้นยังแบ่ง partition ไม่เป็นก็กดลงไปก่อนนะครับเนี่ยสังเกตนะฮะของแอดมินก็เหมือนกันนะของครูก็เหมือนกันก็จะมีแค่ไดร์ C นะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะมาทำตัวอย่างให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าการแบ่ง partition เนี่ยแบ่งยังไง นะครับ ท่านจะเอากี่ไดร์ก็ได้ครับ ถ้า ไอ ฮาร์ดดิสก์ท่านอ่ะมันความจุมันเยอะนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยก็เริ่มที่นี่นะฮะปุ่ม start นะครับ แล้วก็มาที่ disk management นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับอันนี้มีเป็นไดร์ C นะครับ ที่จะสามารถแบ่งได้นะครับไดร์ C ของครูตอนนี้มันมีทั้งหมดเนี่ย238 GB นะครับแต่ก็ใช้ไปแล้วถึง 45% อะไรเงี้ยเนี่ยมันเหลือแค่ 65%นะครับนี่ฮะหลักวิธีการดูเนี่ยถ้าจะแบ่งเนี่ย แบ่งได้อีก 143.74 นะครับ แต่ครูจะแบ่งไม่เยอะ นะครับครูจะแบ่งแค่ แบบเอาไปแค่เก็บงานนะครับ การแบ่งเนี่ยก็คือติ๊กที่ไดร์ C นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ shrink volume นะครับ เนี่ยวันนี้ครูจะแบ่งแค่ประมาณสัก 10 กิกนะครับ 10 กิกจะแบ่งยังไงนะครับ 1024 MB เนี่ย 1024 MB เนี่ยต่อ1กิกนะครับ ถ้านักเรียนหรือเพื่อนๆเนี่ยต้องการจะเอาสัก 10 กิก 20 กิกเนี่ยก็เอา 1224 เนี่ยคูณ ตามจำนวนกิกที่ต้องการนะครับ สมมุติต้องการ 20 กิกเนี่ย ก็ต้องใส่ตรงนี้เป็น 20,000 นะครับ ใส่เป็น 20,000 นะครับ นี่เป็นสอนพื้นฐานเลยนะฮะ การเรียนคอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะครับเนี่ยสมมุตินักเรียนจะเอา ต้องการแค่เนี้ย20,000เนี่ยต้องการแค่ 20 กิกเนี่ย ก็จะแค่นี้นะครับ แล้วก็จะกดตัวนี้นะครับ นะเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เป็นปัจจัยพื้นฐานในการสร้างนะครับ ในการทำนะครับ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะลด ขนาดความจุก็จะลดหายไปจากเมื่อกี้ 65% เนี่ย ก็จะเหลือแค่ 62 นะครับ เนี่ยตอนนี้เขาก็สร้างไปนะครับ นี่นะฮะ นะครับ เดี๋ยวรอเขากำลังสร้างนะครับ เนี่ยเดี๋ยวครูหาก่อนนะครับ นี่นะฮะ กดอันนี้กดอันนี้20 กิกเนี่ยขึ้นมาแล้ว อัน Unallocate เนี่ยต้องกดอันนี้นะครับ แล้วก็กดเนี่ยกด new simple volume นะนักเรียนก็จะได้ 20 20 กิกแบบที่ครูบอกเห็นไหม1024 เนี่ยตอน1กิกะไบต์นะครับ ถ้านักเรียนอยากแบ่งหลาย ๆ part อะแบบ part นี้ไว้ เก็บงาน part นี้ไว้ลงโปรแกรม part อะไรเงี้ย นักเรียนก็ ทำแบบวิธีครูเลยเนี่ยใช้ได้แล้วนักเรียนก็มาเรียกเนี่ยเลือกเลือกนะไดอันเนี้ยเดี๋ยวดูยันได Z นะฮะเนี่ยคือครูก็จะเอาแค่ 20 กิกในการเก็บงานนะครับได C ก็จะลงโปรแกรมจีปาถาอะไรไปนะครับ ตามอำเภอใจนะครับ แต่อันนี้ก็ เนี่ยส่วนใหญ่ครูก็จะเอาแบบนี้ง่ายๆนะครับ กด following เนี่ย driver D เนี่ยกด next นะครับเนี่ย NTFS ก็ได้ FAT32 ก็ได้นะครับ คือมันลงได้หมดนะครับ แต่แนะนำเนี่ยก็ถ้าจะเป็นการเก็บข้อมูลเนี่ยก็จะเป็น NTFS ดีกว่านะครับ จะเป็นไฟล์ที่ เขาเรียกว่าต้องกรองอ่ะมันรู้ที่มาของไฟล์ถึง จะลงในไดรฟ์ได้อะไรเงี้ย แต่ถ้า FAT32 ก็เป็นไฟล์แบบ standard พื้นฐาน นะครับ เนี่ย ก็จบแล้วนะ กด next next จบแล้วนะฮะ เนี่ยมีไดรฟ์นักเรียนก็จะมีไดรฟ์ D เข้ามา ในคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่ยากไม่ง่ายเลยนะฮะ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่าย เนี่ยเห็นปะมันก็จะมีเดี๋ยวครูจะออก ให้ดูนะครับ นี่ครับไดร์ D ก็มาแล้วนะครับ ก็จะเป็น 19.9 นะฮะเลขสวยไปอีกนะฮะเผื่อใครจะเอาไปแทงหวยนะครับ เนี่ยก็คลิปนี้ก็จบแล้วนะฮะทำคลิปสั้นๆมา ให้ความรู้กันแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ